สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากินซอยจุ๊เด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลย
ว่ามักทำลายเด็ก
มื้อนี้สิพากินซอยจุนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อสดๆงามๆเลยค่ะ มีเครื่องในทุกอย่างด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม่ำขายอันละยี่สิบบาทนะคะ เยอะมากเลย ขายวันละประมาณหนึ่งร้อยกิโลจ้ะ จะมีลาบ มีทอด มีต้มแซ่บด้วยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อไว้สำหรับทอดนะ อันนี้คือเป็นเนื้อที่ทอดแล้วค่ะ ถุงละหกสิบบาท มีต้มแซ่บด้วยนะคะ มีลาบแดง มีทุกอย่างเลยค่ะ
ที่ร่อง
อันนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะคะลูกค้า เนื้อเยอะมาก โอเคค่ะ นี่เป็นเนื้อสวยๆนะคะ
สดทุกวันจ้ะ
พ่อค้าบอกว่าสดทุกวันจะ
ลงใหม่ทุกวัน
ใหม่ทุกวันไม่มีแช่
ครับ
ไม่มีแช่ แข็งค่ะ อันนี้คือที่หั่นไว้ทำลาบนะคะ สดจริงๆเลยค่ะ อันนี้ตับค่ะ ใครที่ชอบกินตับหวาน ก็มาได้นะคะ อันนี้เครื่องในค่ะ นี่หมู ดูก้อนนี้เป็นสิบกิโลนะคะ ใครที่ อยากกินจิ้มจุ่มอยากอะไรก็มาได้นะคะ เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีทอดเนื้อ ใครที่เป็นสายเนื้อก็มาได้นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ต้มแซ่บ เนื้อทอด อยากทานอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อมาเลยนะคะ ร้านอยู่ใน ตลาด เทพานี่แหละค่ะ โอเคนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้นะคะ อันนี้เป็นทอดเนื้อนะคะ หม้อนี้เป็นต้มแซ่บค่ะ เห็นไหมคะ หม้อใหญ่ๆเลย
ต้มแซ่บหม้อใหญ่ๆเอาต้มขมนะ
เห็นไหมคะ
ต้มขมต้มแซ่บ
น่าทานไหมคะ มาเด้อค่ะ กินซอยจุ อันนี้เขาซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะ พ่อค้าเพิ่นก็สิหั่นเนื้อให้อย่างสวยหรูเลยค่ะ เห็นบ่คะ ถ้าบางร้านเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ บางร้านเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เด้อค่ะ ซอยจุ เอ่อ บางร้านเราก็ซื้อแต่เนื้อ แล้วเราก็มาเฮ็ดเอา เห็นบ่คะ น่ากินบ่คะ ค่ะ พ่อค้าเพิ่นก็สิให้น้ำจิ้มมานำเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราเลี้ยงซอยจุเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเทน้ำจิ้มนะคะ น่าทานบ่คะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราสิกินซอยจุ เพราะว่าเราบ่เคยกินจักเทื่อ เราก็เลยไปสั่งพ่อค้าบอกว่า เอาซอยจุ ชุดหนึ่งพ่อค้าเขาก็ใจดีหั่นให้ค่ะ ก็เป็นร้านที่เราไปรีวิวให้ก่อนหน้าสิมาเป็นซอยจุนี่ล่ะจ้ะ น่าทานบ่คะ ถ้าใครสนใจก็มาเด้อค่ะ ซอยจุจ้า น่าทานบ่คะ ชุดหนึ่งพ่อค้าเพิ่นก็ขายบ่แพงเด้อค่ะ เพิ่นขายชุดละร้อยค่ะ น่าทานบ่คะ ซอยจุจ้า บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้อจ้ะ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เรากินซอยจุ น่าทานไหมคะ สวยไหมคะ อันนี้น้ำจิ้มซอยจุที่พ่อค้าเพิ่นปรุงมาให้แล้วนะคะ คันผู้ใดมักเผ็ดก็เพิ่มพริกเข้ามาอีก คันไผมักเปรี้ยวก็เพิ่มน้ำตาลอีกนะคะ ข้าวคั่วชูรสพร้อมจ้ะ คันผู้ใดมักชูรสหลายๆก็ใส่เข้ามาหลายๆ คันผู้ใดมักพอดีกับพ่อค้าเพิ่นเฮ็ดก็เอาตามนี้ค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มของซอยจุนะคะ น่าทานบ่คะ หอมมาก หอมพริก หอมข้าวคั่ว น่าทานมากจ้า เดี๋ยวเราจะเพิ่มหัวหอม หอมหัวแดงอีกก็ได้ค่ะ เพื่อความหอมอีกนะคะ ตัดคาวเพิ่มหอมหัวแดงอีกนิดนึง ค่ะ ยั่วๆค่ะ จิ้มจุ เออซอยจุยั่วๆเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เฮาสิชิมกัน เพราะเฮาบ่เคยกินจักเทื่อตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาโอเคจ้าเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเฮาสิเฮ็ดลาบเลือด แดงๆให้ชิมกันค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ